ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ทางช่องก็นำข่าวสารนะคะ มาอัปเดตเกี่ยวกับคนที่ใช้บัตรเก่านะคะ แล้วก็คนที่ลงทะเบียนบัตรใหม่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาเช่นเคยนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะสำหรับคนที่ใช้บัตรเก่าอยู่นะคะ บัตรเก่านะคะก็จะสามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ในเวลาจะโดนตัดนะคะก็คือสี่ทุ่มตรงนั่นเองนะคะ คนที่มีบัตรเก่าถ้าลงทะเบียนค่าน้ำประปานะคะ แล้วก็ค่าไฟฟ้านะคะ เงินก็จะคืนเข้าบัตรใบเก่าครั้งสุดท้ายนะคะ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และคนที่ใช้ใบเก่าลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนผ่าน ยืนยันตัวตนผ่านนะคะ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในบัตรประชาชนใบใหม่นะคะ ในวันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ต้องมีรหัสประจำตัว หก หลักด้วยนะคะ อันนี้พูดถึงในคนที่ใช้ใบเก่าและลงทะเบียนใบใหม่ผ่านนะคะ ลงทะเบียนใบใหม่ผ่านแล้วนะคะ บัตรใบเก่าก็จะโดนตัดไปนะคะ ก็จะมาเริ่มใช้ในบัตรประชาชนนะคะ วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ และคนที่ลงทะเบียนใบใหม่นะคะ ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเลยนะคะ ถ้าไปลงทะเบียนนะคะ ไปยืนยันตัวตนตามช่วงเวลานะคะ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในครั้งแรกก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ เริ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้เลยนะคะ แต่จะต้องมีรหัสประจำตัว หก หลักนะคะ เพื่อใช้กับร้านธงฟ้าราคาประหยัดนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ อย่าลืมเปิดบัญชีธนาคารพร้อมกับผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะคะ ใครที่ผูกพร้อมเพย์ไว้กับเบอร์โทรศัพท์นะคะ จะต้องแจ้งเปลี่ยนนะคะ จะผูกพร้อมเพย์ได้กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ จะเป็นธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ให้เช็คด้วยนะคะว่าผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไร หรือเช็คว่าผูกพร้อมเพย์หรือยังนะคะ ผ่านแอปเป่าตังนะคะ ถ้าเราเช็คสิทธิ์แล้วนะคะ ผูกพร้อมเพย์แล้วถูกต้องนะคะ การยืนยันตัวตนถูกทั้งสามถูกสามผ่านนะคะ ก็รอใช้สิทธิ์เลยนะคะ เริ่มต้นใช้สิทธิ์ในครั้งแรกวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ แต่นะคะทางช่องได้ทำตารางนะคะว่า สำหรับท่านที่ไปลงทะเบียนในระหว่างช่วงวันนี้ถึงวันนี้สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในวันไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้กลับไปย้อนดูคลิปของทางช่องได้เลยนะคะ ในนั้นจะมีรายละเอียดแจ้งให้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามทางช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ